ไฮ วันนี้เราอยู่บ้านนะทุกคน นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายคลิปกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าช่วงนี้เรามาทำอะไรกัน แน่นอนว่าคลิปค่อนข้างที่จะแบบว่าละเอียดนิดนึงนะทุกคน โอเค เดี๋ยวกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วก็กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วย คือคลิปของผมอ่ะ ช่วงนี้ก็อยากจะถ่ายแบบว่าเที่ยวอะไรอย่างนั้นอ่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่บ้านนะทุกคน คือของเยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวเรามาจัดของกันเลยทุกคน ช่วงนี้ผมแบบว่ามีเทรนด์อะไรต่างๆ เยอะมาก โอเคทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู นี่ก็บ้านของผม แต่ก็อาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก ดูดิ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค คลิปในวันนี้ก็แบบเรียลไทม์นะทุกคน โอเค เดี๋ยวตั้งได้ไหม โอเคทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่า นี่คือด้านหลังจริงๆ แล้วก็แบบถ่ายเรื่อยๆ ช่วงนี้ โอเคเนาะ กดไลค์ทีทุกคน นี่ คือช่วงนี้ผมอยากจะเที่ยวมาก แต่ก็ไม่รู้จะเที่ยวไหน โอเค ช่วงนี้แบบว่ามาดูของกัน ผมขายของด้วยนะช่วงนี้ ไลฟ์สด โอเค ช่วงนี้ผมไลฟ์สด แล้วก็อาจจะมีแบบว่าเที่ยวด้วยอะไรต่างๆ แต่ก็อาจจะเป็นแบบว่า อาจจะเที่ยว ช่วงนี้ผมอาจจะเที่ยวบ่อยนะ เพราะว่าแบบช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าผมพักผ่อนไง โอเคทุกคน นี่กัน โอเค ของเยอะมาก เดี๋ยวตั้งของก่อน เห็นไหม โอเค โอเค นี่ทุกคน คือช่วงนี้ผมขายของแล้วก็แบบว่าเที่ยวไปด้วย คืออยากจะให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยววันนี้ก็แบบรีวิวห้องสั้นๆ เลยนะ นี่เป็นห้องของผมนะ นี่ โอเค แล้วก็ช่วงนี้อาจจะแบบว่าอาจจะเที่ยว ช่วงนี้ถามว่าลงคลิปไหม ผมก็ลงเรื่อยๆ ทุกคน แต่ก็อาจจะแบบ อาจจะมีช่วงที่แบบว่าผมมันแบบว่าติดงานด้วย อาจจะแบบว่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ แต่ช่วงนี้ผมก็จะอัปโหลดคลิปเรื่อยๆ คืออยากจะให้ผมทำคลิปเที่ยวหรือว่าคลิปอะไรนี่ คอมเมนต์มาได้นะทุกคน คลิปเที่ยว คลิปวล็อก หรืออาจจะเป็นเดินทางอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์มาได้นะทุกคน โอเคทุกคน นี่ให้ดู นี่ โอเคทุกคน ผมไม่รู้ว่าทุกคนสบายดีหรือเปล่าช่วงนี้ ก็แบบอากาศมันแปรปรวนนิดหน่อยทุกคน โอเค โอเค อยากจะให้ผมทำคลิปอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะ แกล้งคน เที่ยว เดินทาง คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะไปเรียงไปตอบทีละเม้นต์นะ อยากจะให้ผมทำคลิปยังไงก็เม้นต์มาด้านล่างได้เลยนะทุกคน โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไป